ครับวันนี้เรามาดูกันนะครับว่าทำไมนะครับเราถึงต้องทำการเปลี่ยนยางนอกและก็ยางในนะครับ ไปพร้อมๆกันเรามาดูนะสาเหตุของรถคันนี้ที่เราได้ทำการเปลี่ยนยางนอกแล้วก็ยางในออกนะเรื่องของยางนอกมันหมดสภาพเราก็รู้ๆกันอยู่นะครับนี่มันบวมมันถึงเส้นไนลอนแล้วนะครับ แต่ยางใน นะครับ นี่เลยอันตรายมากๆเลยถ้าหากว่าท่านเจอ อ่ายางในในลักษณะแบบนี้ ถ้าเราเป็นช่างเราจะแนะนำให้ลูกค้าทำการเปลี่ยนออกแต่ นะครับ ลูกค้าไม่รู้นะครับ ลูกค้าก็จะบอกว่าเราทำการยัดเยียดขายของให้แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ ทุกท่านยางมันปริมันแตกในลักษณะแบบนี้นะครับอ่ายางในกัดในลักษณะแบบนี้เป็นเส้นนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ผมมาอธิบายอีกรอบหนึ่งเป็นคลิปยาวนะครับ ว่ายางแตกในลักษณะแบบนี้เป็นรอยกรีดลักษณะแบบนี้มันเกิดมาจากสาเหตุอะไร แล้วก็ เรื่องของอ่ายางกัดนะครับ ยางนอกกัดยางในมันเกิดมาจากสาเหตุอะไร วิธีการแก้ไขแก้ไขอย่างไร พบกันคลิปยาววันพรุ่งนี้ครับ